แล้วเรื่องราวก็ ตัดเรื่องของยอห์นจบไปก่อนเดี๋ยวมาปรากฏใหม่อีกรอบหนึ่ง กลับมาสู่เรื่องของพระเยซูในบทที่สองในคราวนั้นมีรับสั่งจากจักรพรรดิออกัสตัสให้จดทะเบียนสัมมโนครัวทั่วทั้งแผ่นดินก่อนไปดูตารางเรานิดนึงนะครับก็จะมีเนื้อหาคล้ายๆกันระหว่างยอห์นกับพระเยซูก็คือมีการพูดถึงพ่อแม่เป็นใครแล้วก็มีทูตสวรรค์มาพูดแล้วก็มีหมายสำคัญเกิดขึ้นแล้วก็มีการตอบสนองของแม่แล้วก็มีหญิงที่ไม่น่าจะมีลูกก็มีลูกได้แล้วก็หลังจากนั้นก็มีการบังเกิดมีการกำเนิดแล้วก็มีการเข้าสุนัตการตั้งชื่อแล้วก็มีการเผยพระวจนะว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเด็กคนนี้แล้วก็พูดถึงการเติบโตของเด็กทั้งสองคนนี้ก็เหมือนกันเปียบเลยนะเป็นโครงร่างที่เหมือนกันตามข้อพระคัมภีร์ที่ปรากฏในตารางออกัสตัสซีซ่าเนี่ยหรือจักรพรรดิออกัสตัสเนี่ยเป็นจักรพรรดิองค์แรกในอาณาจักรโรม ครองราชย์นาน สี่สิบห้า ปีตั้งแต่ สามสิบเอ็ด กคศจนกระทั่งถึง สิบสี่ กคศช่วงนั้นอาณาจักรโรมยังเป็นสาธารณรัฐอยู่นะครับซึ่งการปกครองปกครองโดยผู้บัญชาการกองทัพการจดทะเบียนสัมมโนครัวนี้เนี่ยก็คือการลงรายชื่อว่าใครเนี่ยบ้านเกิดอยู่ไหนประชากรเท่าไหร่อะไรนะดังนั้นเวลาเขาจดเขาก็ไม่รู้จะเอายังไงดีเขาจะทำออนไลน์ก็ไม่ได้ใช่ไหมวิธีให้เขาทำคือว่าใครเกิดที่ไหนให้กลับไปที่บ้านเกิดของตนเองแล้วก็ไปจดทะเบียนสัมมโนครัวที่นั่นเอาเฉพาะผู้ชายผู้หญิงไม่นับนะ หมายถึงว่าเขา สมมติมารีไม่ต้องกลับไปที่บ้านเกิดของตนแต่ว่าไปตามสามีไปสองคนก็เลยมาที่เบธเลเฮมนะครับเพื่อที่จะจดทะเบียนเดาซิว่าทำไมเขาให้จดทะเบียน เพื่อว่าจะเก็บภาษี จะได้รู้มันมีคนอยู่เท่าไหร่อาชีพอะไรทำตรงไหนบ้างเนี่ยก็เป็นเลยเป็นงานสำคัญมีการจดทะเบียนทั่วทั้งแผ่นดินตอนนั้นอาณาจักรโรมปกครองครอบคลุมไปถึง แถบทะเลเมดิเตอร์เรเนียน แล้วก็ไปจนถึงชายฝั่งแอตแลนติกตอนนั้นครอบคลุมไปกว้างมากดังนั้นก็ให้ทั่วทั้งอาณาจักรโรมเนี่ยเขากลับไปทุกคนก็กลับไปที่บ้านเกิดของตนเพื่อไปจดทะเบียนนั้นซึ่งการจดทะเบียนนี้เกิดขึ้นในสมัยของกษัตริย์ซีซ่าออกัสตัสพอออกัสตัสสั่งให้จดทะเบียนเสร็จแล้ว ก็ เรียบร้อยหมดหน้าที่ได้ ทุกอย่างถูกจัดฉากอย่างสวยงามคือว่า ออกัสตัสเนี่ยมาเกิดก่อนตอนนี้ก็ไม่ได้นะผิดผิดแผนผิดแผนต้องมาตรงนี้พอดีเพื่อให้พระเยซูมาเกิดตรงนี้ วันนี้ไม่ว่าใครเป็นผู้ปกครองบ้านเมืองใครจะครอบครองโลกใครจะมีอำนาจใครจะรวยล้นฟ้าใครอะไรก็ตามทั้งหมดยังอยู่ในแผนการของพระเจ้าเป็นแผนการที่ซับซ้อนแล้วก็ลึกซึ้งเกินกว่าที่เราจะเข้าใจ ออกัสตัสทำสิ่งที่ไม่ดีหลายอย่างและทำสิ่งที่ดีมากมายแต่หนึ่งในสิ่งที่สมควรมากที่เขาทำคือว่าสั่งให้มีการจดทะเบียนสัมมโนครัวทั่วทั้งแผ่นดินไม่งั้นพระเยซูจะไปเกิดที่ไหน เกิดที่นาซาเรต ผิดแผนใช่ไหม ไม่ได้เพราะเพราะมีคาพยากรณ์ว่าต้องเกิดที่เบธเลเฮมใช่ไหมเกิดนาซาเรตได้ยังไง จริงๆคำพยากรณ์ในพระคัมภีร์เดิมที่พูดถึงพระเมสสยาหรือพระมาซีฮาเนี่ย เป็นไปไม่ได้เลยที่จะเกิดขึ้น ถ้าดูดีๆนะ บอกว่าอย่างนี้เอาแค่สามอย่างก็พอ พระองค์จะเกิดที่เบธเลเฮม พระองค์จะเป็นชาวนาซาเรต และพระองค์จะออกมาจากอียิปต์เอามันจะเอาไงกันแน่วะเนี่ย มันมันมันคนละเรื่องกันเลยใช่ไหมเกิดเบธเลเฮมก็เป็นชาวเบธเลเฮมสิเนาะ เอาเป็นชาวนาซาเรตได้ยังไงใช่ไหม แล้วแล้วเป็นชาวนาซาเรตมันออกมาจากอียิปต์ได้ยังไง แต่เรื่องทั้งหมดถูกผูกเข้าด้วยกันสวยงามนี่เป็นครั้งแรกที่มีการจดทะเบียนสัมมโนครัวในสมัยคีรีนิอัสเป็นเจ้าเมืองซีเรียคีรีนิอัสเนี่ยเป็นเจ้าเมืองซีเรียตั้งแต่สิบสองกคศจนถึงสิบหกคศเขาเป็นเจ้าเมืองอยู่ยี่สิบแปดปีที่บอกว่านี่เป็นการจดทะเบียนสัมมโนครัวครั้งแรกเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นครั้งแรกในโลกหรือในไม่ใช่นะครับแต่ว่านี่เป็นครั้งแรกในอาณาจักรโรมในที่เป็นระบบจักรวรรดิของโรมเนี่ยแบบนี้เนี่ยที่เป็นการจดทะเบียนครั้งแรกพูดง่ายๆคือว่าตอนนี้เป็นจักรพรรดิองค์แรกใช่ไหมคือว่าเป็นการจดทะเบียนสำมะโนครัวครั้งแรกภายใต้อาณาจักรโรมที่มีจักรพรรดิแบบนี้แต่ก่อนหน้านี้ก็เคยมีทำมาบ้างแล้วนะครับเพื่อจะเก็บภาษีเพื่อจะรวบรวมแล้วก็มีบอกรายละเอียดเพิ่มขึ้นอีกหน่อยหนึ่งคีรินิอัสเนี่ยเป็นเจ้าเมืองซึ่งโรมเนี่ยได้ตั้งขึ้นมาดูแลซีเรียจริงๆเขาเนี่ยเป็นอยู่สองครั้งช่วงแรกเนี่ยเป็นอยู่แล้วถูกปลดไปสักพักหนึ่งแล้วกลับมาตั้งใหม่คีรินิอัสโยเซฟก็เลยเดินทางจากนาซาเรตมายังแคว้นยูเดียที่ตรงนี้ระยะทางหนึ่งร้อยสามสิบกิโลเมตรโดยประมาณก็คือไม่ใช่ใกล้ๆนะไม่ได้นั่งรถด้วยนะใช่ไหมนะ เดินทางแล้วหนำซ้ำตอนนั้นมารีก็ตั้งครรภ์เริ่มท้องใหญ่ขึ้นเรื่อยๆแล้วดังนั้นการเดินทางคงจะ เป็นเวลานานแล้วก็ลำบากมากโยเซฟก็เดินทางมาที่เมืองเบธเลเฮมเพราะว่าเขาเป็นเชื้อสายดาวิดใช่ไหมดาวิดเป็น คนเบธเลเฮมแล้วก็ได้จดทะเบียนที่นั่นนะครับพร้อมกับหญิงที่มั่นกันไว้แล้ว แล้วก็กำลังตั้งครรภ์ อย่างที่บอกเนื่องจากต้องถือว่าเวลามั่นกันเนี้ยก็คือเหมือนกับเป็นสามีภรรยาไปด้วยกันได้เป็นอย่างไรก็เป็นไปด้วยกันเลยอย่างเงี้ยนะครับแล้วมารีก็กำลังตั้งครรภ์แล้วก็ทั้งสองอยู่ที่นั่นก็ถึงเวลาที่จะคลอดบุตรแล้วก็ คลอดบุตรชายบุตรหัวปีในพระคัมภีร์บอกไว้ว่ามารีมีลูกอีกหลายคน มารีโยเซฟเนี่ยมีบุตรหลายคนในมัทธิว บทที่สิบสามข้อที่ห้าสิบห้ามาระโกบทที่สามข้อที่สามสิบเอ็ดนะครับแล้วมีอีกหลายคนดังนั้นก็เลยเรียกพระเยซูว่าเป็นบุตรหัวปีแล้วพันผ้าอ้อมวางไว้ในรางหญ้าเพราะว่าไม่มีที่ว่าง สำหรับพวกเขาในโรงแรมก็การพันผ้าอ้อมก็เป็น เหตุการณ์ปกติของเด็กที่เกิดใหม่ในเวลานั้นแล้วก็ในรางหญ้าที่นั่นก็คือว่านักเดินทางเนี่ยก็สามารถกรณีนี่ไม่ไม่ใช่เหตุการณ์ผิดปกตินะครับกรณีที่โรงแรมเต็มอะไรต่างๆเนี่ยมันจะมีคอกสัตว์ที่เอาไว้สำหรับให้ คนคนละคนเดินทางมาเหมือนกับลานจอดรถใช่ไหมเขาก็ไม่ได้เดินเท้ามาก็ก็ขี่สัตว์ขี่ และสัตว์ขี่ลาขี่อูฐอะไรมาใช่ไหมก็มีที่ โรงแรมเนี่ยมักจะมีที่อย่างเงี้ยเก็บเอาไว้นะครับแล้วก็เขาก็ไป แล้วก็ถ้ามันเต็มจริงๆก็คนก็สามารถไปพักอาศัยที่นั่นได้แต่ว่าจะไม่มีอาหารให้นะครับมีน้ำให้แต่ว่าไม่มีอาหาร พระเยซูเกิดวันที่เท่าไหร่ พระเยซูเกิดวันไหน พระเยซูเกิดวันไหนไม่รู้แต่ที่แน่ๆไม่น่าจะใช่วันที่ยี่สิบห้าธันวา คือเป็นวันอื่นได้หมดเลยแต่ไม่น่าใช่วันที่ยี่สิบห้าธันวา <laughs> เพราะว่าในช่วงเวลาต่อมาเนี่ยพอกษัตริย์ของโรมเนี่ย คอนสแตนตินได้มาเชื่อพระเจ้าใช่ไหมแล้วก็เปลี่ยนเอ๊ะควรจะจัดเฉลิมฉลองวันเกิดให้พระเยซูนะนี่นี่พระเยซูเกิดวันไหนผมไม่รู้ครับ <laughs> ไม่รู้เอาวันไหนดีวะอันเอาวันที่ยี่สิบห้าธันวาแล้วกันเมื่อก่อนฉลองเทพเจ้าใช่ไหมเดี๋ยวนี้ไม่เอาละไม่ฉลองเทพเจ้าเอาย้ายมาเป็นวันนี้ดังนั้นพอย้ายมาเราก็เลยรู้ว่าไม่ใช่วันนี้แน่ๆ <laughs> เป็นเป็นวันอื่นได้ทั้งหมดยกเว้นวันที่ยี่สิบห้าธันวา <laughs> เป็นกันไปเนาะ ซึ่งบางคนก็จุกจิกไปนิดนึงเขาบอกโอ้วันที่ยี่สิบห้าธันวาเป็นวันนมัสการเทพเจ้างั้นเราไม่ควรใช้วันจริงๆมันก็วันไหนเหมือนกันนั่นแหละนะแล้วก็เทพเจ้าก็ไม่เห็นสำคัญเลยแล้วก็ แล้วก็เขาแค่เลือกมาสักวันหนึ่งโอเคไม่ชอบยี่สิบห้าธันวาก็ไปยี่สิบห้ามกราก็ได้เหมือนกันนะนะวันไหนก็ได้เพราะว่าเป็นแค่จัดขึ้นมาระลึกถึงพระเยซูแค่นั้นเองแล้วก็ทุกวันเป็นวันที่ดีแต่ที่แน่ๆตามเราสังเกตดูแล้วไม่น่าจะเป็นในเดือนธันวาหรือมกราโดยเฉพาะปลายธันวาเนี่ยไม่น่าใช่เพราะว่าช่วงนั้นเป็นฤดูหนาวการไปอยู่ในคอกสัตว์ในฤดูหนาวโอ้โห ลำบากมากแล้วก็ไม่ไม่มีคนนิยมทำกันในเวลานั้นแล้วก็ที่สำคัญในลูกาช่วยเราอธิบายเราคือว่าในเวลานั้นคนเลี้ยงแกะเลี้ยงฝูงแกะของตนในทุ่งหญ้าเวลากลางคืนใช่ไหมฤดูหนาวเขาไม่เอาแกะไปเลี้ยงในกลางคืนนะ <laughs> แข็งตายหมดนะเพราะว่าแกะอ่อนแอมากนะก็เลยไม่น่าจะใช่ช่วงนี้นะครับแต่ก็ไม่เป็นไรอย่างที่บอกย้ายมานะเขาย้ายมาใช้แค่นั้นเอง ในแถบนั้นมีพวกคนเลี้ยงแกะอยู่ในทุ่งนาเวลาเฝ้าฝูงแกะของตนในเวลากลางคืนพวกคนเลี้ยงแกะเนี่ยเป็นคนที่ถือว่าเป็นคนยากจนแล้วก็มีฐานะต่ำต้อยใน เวลานั้นนะครับเวลานี้ใครมีแกะอยู่ก็รวยพอสมควรนะครับแกะแพง แต่ปรากฏว่าพระเจ้านำข่าวดีมาบอกแก่คนต่ำต้อยเป็นพิเศษก่อนใครเลย การประกาศของทูตสวรรค์ไม่ได้ไปประกาศกับญาติญาติของมารีและโยเซฟใช่ไหมสังเกตไหม แต่ว่ามาประกาศกับคนอื่นคนนอกทำไมเพราะว่าการมาบังเกิดของพระเยซูไม่ใช่สำหรับครอบครัวมารีและโยเซฟเท่านั้นแต่สำหรับคนทั้งหลายทั่วๆไปเลยทีนี้บรรดาคนทั้งหมดเนี่ยพระเจ้าเลือกคนต่ำต้อย ในลูกาจะเห็นภาพนี้ครั้งแล้วครั้งเล่านะครับคนยากจนคนต่ำต้อยคนบาป สำหรับพวกฟาริสีจะถือว่าพวกคนเลี้ยงแกะเนี่ยมีมลทินเยอะสกปรกไม่ถูกต้องแกะ ไม่คู่ควรเป็นคนบาปเป็นพวกคนเลี้ยงแกะนะครับแต่ว่าพระเจ้ามาประกาศข่าวดีนั้นแก่คนเลี้ยงแกะเป็นคนเป็นกลุ่มแรก ทูตสวรรค์นั้นก็มาปรากฏในทันทีทันใดปึ้ง ไม่ได้บอกว่าชื่ออะไรใครบอกว่าเป็นกาเบรียลอาจจะมั่วได้นะครับเพราะพี่ไม่ได้บอกก่อนหน้านี้มีบอกแต่ว่าตอนนี้ไม่ได้บอกว่าเป็นกาเบรียลแต่ว่าก็อาจจะเป็นไปได้ว่าเป็นกาเบรียลไหนๆมาแล้วก็ไปต่อเลยแล้วกันอะไรเงี้ยแล้วก็รัศมีของพระเจ้าก็ปรากฏเหมือนที่เราดูในในภาพยนตร์หรือว่าการแสดงละครใช่ไหมแล้วก็ทูตสวรรค์ก็บอกกับพวกเขาว่า ไม่ต้องกลัวเพราะว่าข่าวดีมาถึงข่าวดีมาถึงคนทั้งหลายโดยเริ่มต้นที่พวกเขาก่อนคือ บอกว่า วันนี้เนี่ยพระคริสต์ซึ่งเป็นคนที่อิสราเอลเฝ้ารอคอยมาเป็นเวลานานแสนนานตามคำสัญญาของพระเจ้า ได้มาเกิดแล้วที่ เมืองของดาวิดก็คือเมืองเบธเลเฮมเป็นเมืองดาวิดแล้วก็ทูตสวรรค์พูดถึงหมายสำคัญบอกว่าจะพบพระกุมารนั้นพันผ้าอ้อมอันนี้พอรับได้นอนอยู่ในรางหญ้าผู้เลี้ยงแกะก็งง อันที่หนึ่งคนธรรมดาเนี่ยเขายังไม่เอาลูกไปไว้ในรางหญ้าเลยใช่ไหมอันที่สองกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ใช่ไหมเอาลูกไปไว้ในรางหญ้าอันนี้ยิ่งงงเข้าไปใหญ่เพราะว่างงก็เลยเป็นหมายสำคัญไงคือสมมุติถ้าบอกว่าโอ้ อาจารย์โยฮันพระเจ้าจะอวยพรอาจารย์โยฮันถ้าอาจารย์โยฮันพบคนขายข้าวเหนียวปิ้งหน้าข้างถนน ไปยังไงก็เจอ อันนั้นไม่ใช่หมายสำคัญเพราะว่าขับรถยังไงก็เจอคนขายข้าวเหนียวปิ้งเต็มไปหมดเลยใช่ไหมอันนั้นไม่ใช่หมายสำคัญแต่หมายสำคัญคือว่ามันเป็นพิเศษเห็นได้เห็นแล้วรู้เลยแตกต่างนี่เป็นหมายสำคัญ เนี่ยนี่เป็นหมายสำคัญก็คือว่าโอ้พระกุมารพันผ้าอ้อมพันผ้าอ้อมก็ปกติดีแต่นั้นไปนอนอยู่ในรางหญ้า แล้วก็ในทันทีทันใดนั้นก็มี ทีนี้ กองเชียร์ก็มาละนะเหล่าหมู่ทูตสวรรค์มาก็ร่วมกันร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าโอ้โหตรงนี้นะนี่เป็นครั้งเดียวจริงๆมีอีกครั้งหนึ่งที่ครั้งเดียวนะปีเดิมก่อนหน้านี้มีแค่ครั้งเดียวที่เป็นครั้งที่สองที่มีทูตสวรรค์มาร้องเพลงปกติคนจะไม่ได้ยินเสียงทูตสวรรค์ร้องเพลงมีครั้งเดียวที่มีคนเนี่ยได้ยินเสียงการร้องเพลงหรือการสรรเสริญของทูตสวรรค์คำถามคืออยู่ในตอนไหน โอเคงั้นต้องบอกชื่อนิดหนึ่งบริสุทธิ์บริสุทธิ์ วิวรณ์นั้นมันทีหลังแล้วไงคือว่าก่อนหน้านี้อิสยาห์บทที่ หกบทที่หกที่เซราฟิมบินนะครับเนี่ยนั่นเป็นครั้งเดียวแล้วก็ตลอดพระคัมภีร์ไม่มีนะไม่มียาโคบก็ให้ก็เห็นเห็นทูตสวรรค์ขึ้นลงบันไดอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่ว่าเป็นครั้งเดียวดังนั้น ครั้งที่สองนี่อิสยาห์ผู้เผยพระวจนะที่ยิ่งใหญ่แต่ครั้งที่สองกลับเป็นพวกคนเลี้ยงแกะที่ต่ำต้อยที่ฟาริสีถือว่าสกปรกสกปรกมีมลทินเยอะมากไม่อยากไปยุ่งกับพวกมันนะแต่ว่าพระเจ้ามาปรากฏกับพวกเขาในลูกาไม่ได้พูดถึงพวกนักปราชญ์นะครับที่มีตามดวงดาวมาแต่มัทธิวพูดไว้แล้วก็ทูตสวรรค์ก็มาร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าด้วยประโยคที่คุ้นเคยของเราพระสิริจงมีแด่พระเจ้าในที่สูงสุด ส่วนบนแผ่นดินโลกสันติสุขจงมีท่ามกลางมนุษย์ทั้งปวงที่พระองค์ทรงโปรดปรานนั้นแด่พระเจ้า สรรเสริญพระเจ้าแล้วก็แผ่นดินโลก มีสันติสุขเพราะว่าอะไรเพราะว่าพระเจ้าทรงเมตตามนุษย์มนุษย์ไม่มีสันติสุขมานานแล้วนานตั้งแต่ เมื่ออาดัมกินผลไม้ จากนั้นมามนุษย์ไม่มีสันติสุขอีกเลยไม่เคยพบกับสันติสุขนี้ หลายพันปีต่อมา วันนั้นมาถึงคือวันที่พระเยซูมาบังเกิดสันติสุขได้มาท่ามกลางมนุษย์ทั้งปวงแล้วดังนั้นทูตสวรรค์ดีใจมากทูตสวรรค์เนี่ยนิสัยดีมากเลยนะผมว่า คือเขาดีใจมากที่ มนุษย์ได้สิ่งที่ดีนะ ถ้าเป็นพวกเรานะก็อิจฉาทำไมทูตสวรรค์ได้สิ่งที่ดี <laughs> มนุษย์คงจะเป็นอย่างนั้นนะแต่ทูตสวรรค์ทำตรงกันข้ามนะทูตสวรรค์ดีใจแล้วก็ร้องเพลงยินดีโอ้พระเจ้าเมตตามนุษย์พอเมื่อพวกทูตสวรรค์ไปแล้วพวกผู้เลี้ยงแกะก็เลยบอกว่าให้เราไปยังเบธเลเฮมเพื่อดูเหตุการณ์นั้นที่แจ้งแก่เรามีคนสองกลุ่มตอนที่พระเยซูมาบังเกิดที่รู้ว่าพระเยซูอยู่ที่ไหนได้รับการสำแดงจากพระเจ้าคนมีคนยิวสองกลุ่มคนยิวกลุ่มแรกก็คือผู้เลี้ยงแกะเนี่ยจริงๆไม่ใช่กลุ่มแรกกลุ่มที่สองกลุ่มยิวกลุ่มนี้คือผู้เลี้ยงแกะอีกกลุ่มหนึ่งก็คือพวก ปุโรหิตพวกธรรมาจารย์ที่เฮโรดอ่ะเฮโรดตกใจผู้ในมัทธิวใช่ไหมเฮ้ยพวกโหราจารย์นี่มาทำไมก็เรียกประชุมพวก ธรรมาจารย์พวกฟาริสีพวกอะไรเงี้ย พวกนี้ก็เปิดเปิดเปิดดูพระคัมภีร์รู้นะครับ อยู่ที่เบธเลเฮมอ่า ใช่ไหม ไฟเฮโรดก็เลยไปบอกพวกโหราจารย์ไปไปไปหาที่เบธเลเฮมนะเจอแล้วมาบอกเราด้วยนะ คนสองกลุ่มนี้รู้แล้วว่า พระคริสต์กำลังจะมาบังเกิดหรือบังเกิดแล้วที่เบธเลเฮม ผู้เลี้ยงแกะทำอย่างไรโอ้ให้เรารีบไปดูกันเถอะนะก็รีบไปแล้วก็พบกับพระคริสต์ แต่บรรดาผู้นำทางศาสนาเหล่านั้นรู้ไหมรู้ทำไมจะไม่รู้บอกเฮโรดไปแล้วเนี่ยรู้ด้วยเบธเลเฮมแต่พอรู้เสร็จปุ๊บแยกย้ายตัวใครตัวมันกลับบ้านนอนนะดังนั้นการมาบังเกิดของพระเยซูจึงไม่มีผลต่อพวกเขาเขาจึงไม่มีส่วนร่วมในความน่ายินดีของการเสด็จมาของพระเมสสยาวันนี้พระคำของพระเจ้าได้บอกกับเราถึงสิ่งดีมากมาย เราจะเอาแบบไหนเอาเป็นแบบคนเลี้ยงแกะผู้ต่ำต้อยแล้วรีบไปแล้วก็พบตามที่พระคำของพระเจ้าบอกหรือ รู้ไหมรู้แล้วเรียบร้อยรู้แล้วพระคัมภีร์สอนยังไงแต่ว่าไม่มีประสบการณ์กับสิ่งนั้นดังนั้นสิ่งนั้นจึงไม่มีผลกับชีวิตของเรา มันขึ้นอยู่กับว่าเรานำพระคำของพระเจ้ามาใช้ มากแค่ไหน เรียนพระคัมภีร์เป็นสิ่งที่ดีแต่สิ่งที่สำคัญดียิ่งยวดและขาดไม่ได้คือการนำพระคัมภีร์ที่เรียนรู้นะไปใช้ในชีวิตของเราจริงๆแล้วพวกคนเลี้ยงแกะก็ รีบไปในข้อที่สิบหกบอกเขาไม่ใช่ไปช้าๆเขารีบไปเลยนะครับแล้วก็จริงดังนั้นเขาก็พบกับมารีและโยเซฟแล้วก็พบพระกุมารพันผ้าอ้อมอยู่ในรางหญ้าจริงๆด้วย ผมนั่งไตร่ตรองเรื่องนี้ดูหลายทีแล้วถ้าพระเยซูมาบังเกิดในบ้านคนปานกลางนะบ้านปานกลางเช่นในบ้าน นิโคเดมัสหรืออะไรประมาณนี้นะพวกคนเลี้ยงแกะคงไม่มีโอกาสมาเข้าได้เข้าเฝ้าได้เลยเนาะหรือเอาใหม่ถ้าพระเยซูได้เข้าโรงแรม <laughs> มีที่ว่างเหลือที่หนึ่งในโรงแรม พวกคนเลี้ยงแกะก็มาไม่ได้เนาะดูเหมือนว่าพระองค์จงใจนะพระเจ้าจงใจให้พระเยซูมาบังเกิดในรางหญ้าเพื่อว่าคนแม้คนที่ต่ำต้อยที่สุดในสังคมตอนนั้นนะก็ยังสามารถเข้าถึงพระองค์ได้เป็นภาพที่สวยงามจริงๆทำนองเดียวกันเราไม่ว่าเราเป็นใครเราจะสกปรกแค่ไหนหรือผิดบาปมากเพียงไรเป็นคนที่สังคมเหยียดหยามดูถูกไร้คุณค่าไร้ค่าแต่ว่าพระองค์เสด็จมาโน้มพระกายของพระองค์ลงมาเพื่อหาเราเราสามารถเข้ามาหาพระองค์ได้เสมอ แล้วพอมาถึงเขาก็เลยเล่าเรื่องนั้นให้ให้ฟังนะว่าโอ้เนี่ยทูตสวรรค์มาบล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 าแล้วก็ เนื่องจากมากันหลายคนก็เลยเล่าให้ชาวบ้านฟังชาวบ้านก็โอ้ประหลาดประหลาดใจมารีก็ คิดในใจโอ้มันเป็นยังไงต่อไปนะโอ้น่าสนน่าตื่นเต้นจริงๆแล้วก็ผู้เลี้ยงแกะก็กลับไปแล้วก็สรรเสริญพระเจ้าแล้วก็ไปไปโฆษณาเหตุการณ์นี้ให้คนทั้งหลายฟังคนทั้งหลายก็รับรู้เรื่องนี้แล้วว่าโอ้ มีทูตสวรรค์มาบอกว่าพระมาสีหามาเกิดแล้ว และผู้เลี้ยงแกะก็ไปพบจริงๆ ก็แค่นี้จบ พอครบแปดวัน ซึ่งเป็นวันที่จะเข้าสุนัต ในวันที่แปดอย่างเหมือนกับยอนเนาะก็จะเป็นวันที่คนเด็กชาวยิวจะถูกตั้งชื่อเขานิยมตั้งชื่อในวันที่แปดก็เลยโยเซฟก็เลยตั้งชื่อให้ว่า เยซูแปลว่าพระพระเจ้าเป็นพระผู้ช่วย เหมือนอย่างที่ทูตสวรรค์บอกกับมุกมารีตั้งแต่แรก เมื่อถึงพิธีชำระตัวเมื่อผู้หญิงคลอดบุตรเขาจะมีมลทินไปในช่วงระยะหนึ่งในเลวีนิติบทที่สิบสองข้อที่สองถึงแปด แล้วก็เขาตามธรรมเนียมเขาต้องมา ทำการชำระตัวทางประตูทิศตะวันออกของพระวิหารเขาเรียกว่าลานสตรีมาทำการชำระตัวให้พ้นจากมลทินนั้นบิดามารดาก็เลยเอาพระกุมารมายังเยรูซาเล็มมาถวายแด่พระเจ้าแล้วก็มีในข้อที่ยี่สิบสี่น่าสนใจถ้าเราสังเกตเราจะเห็นความจริงอันหนึ่งแล้วพวกเขาก็ มาถวายแด่พระเจ้าโดยนำนกเขาคู่หนึ่งมาถวาย หรือนกพิราบหนุ่มสองตัว มารีโยเซฟไม่ได้เอาแกะมาถวาย แสดงว่าไม่ค่อยยำเกรงพระเจ้าเท่าไหร่นะเอามาแค่นกนะไม่ใช่นะครับเขาไม่มีเงินซื้อแกะ ใน ในเลวีนิติบอกชัดเจนพวกคนยากจนเนี่ยที่ไม่มีเงิน ถ้าใครมีเงินซื้อวัวได้ก็เอาวัวมาไม่มีเงินซื้อวัวเอาซื้อแกะก็ได้ไม่มีแกะก็ไปเอาไปซื้อนกพิราบมาไปไปจับนกเขามาก็ได้แล้วก็สองคนนี้ดังนั้นก็เลยพอเดาสถานะความเป็นอยู่ของมารีโยเซฟได้ว่าอ๋อเป็นคนที่ไม่รวยนะเป็นคนยากจน ก็เลยเครื่องถวายบูชาเขาก็เลยเป็นแบบนี้แล้วที่พระวิหารนั้นมีชายคนหนึ่งชื่อว่าซิเมโอนเป็นคนที่ชอบธรรมเป็นคนที่ยำเกรงพระเจ้าคำศัพท์ภาษาเดิมหมายความว่าเป็นคนที่อุทิศตัวเพื่อพระเจ้าเขารอคอยวันที่พระเจ้าจะมาช่วยคนอิสราเอลพระเจ้าบอกกับเขาว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์บอกกับเขาว่าเขาจะไม่ตายจนกว่าเขาจะได้เห็น พระคริสต์หรือว่าพระมาสีหานั่นเอง แล้วซิเมโอนก็อยู่ในพระวิหารนั้นแล้วก็ก็มาที่พระวิหารโดยการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์ เรื่องราวของพระเยซูตั้งแต่ต้นจนจบพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นผู้จัดฉากทั้งหมดเลยเราเห็นได้อย่างชัดเจนวิญญาณสุดทรงนำพระวิญญาณสุดมาให้มารีบาบังเกิดให้เสคาริยาเจอแบบนี้เป็นการจัดฉากของพระวิญญาณบริสุทธิ์ซิเมโอนครั้งนี้ก็เข้ามาในพระวิหารโดยการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์แล้ว ปั๊บ จังหวะเหมาะพอดีเจอเข้ากับมารีโยเซฟนำพระกุมารเยซูมาในพระวิหารตามธรรมเนียมที่ถวายพระกุมารนั้นแล้วก็พอเขาเห็นเขาเลยรู้ว่าโอ้นี่ไงนี่คือคนที่เขารอคอยมาเป็นเวลานานแล้วก็ก็เลยสรรเสริญพระเจ้าว่าโอ้สรรเสริญพระเจ้า ขอให้ข้าพระองค์ไปเป็นสุขแปลว่าตายได้แล้วงานนี้ <laughs> เพราะว่าจะไม่ตายจนกว่าจะได้เห็นใช่ไหมว่าได้เห็นแล้วเพราะว่าต่างเขาได้ได้เห็นองค์พระผู้เป็นเจ้าแล้ว มารีกับโยเซฟได้ยินอย่างนั้นก็แปลกประหลาดใจนะเป็นประหลาดใจที่ เป็นอย่างนั้นคำพยากรณ์ของซิเมโอนพูดประโยคหนึ่งบอกว่าความคิดในใจของคนจำนวนมากจะปรากฏแจ้งหัวใจของท่านเองจะถูกดาบแทงทะลุด้วยโดนตอนไหนครับตอนไหนหัวใจของพระเยซูโดนดาบแทงทะลุ แทงสีข้างไม่ใช่หาดาบเนี่ยมันหอกนะนั่นแหละเหมือนกันนะจะโดนดังสิ่งที่แทงเข้าไปแล้วก็มีอีกคนหนึ่งเป็นผู้เผยพระวจนะหญิงชื่ออันนาอันนาก็เป็นผู้หญิงมีอายุมากแล้วสามีของเธอตายไปตั้งแต่สาวๆแล้วเธอแต่งงานได้เจ็ดปีแล้วก็สามีก็ตายไปแล้วก็ไม่ได้แต่งงานอีกเลยตอนนี้อายุแปดสิบสี่แล้ว แล้วก็อยู่ใน พระวิหารตลอดไม่ไปไหนเอาแล้วกินนอนเหมือนอยู่บริเวณพระวิหารนะครับแล้วก็อดอาหารนมัสการพระเจ้าแสวงหาทั้งวันทั้งคืนแล้วก็อันนาก็เห็นแล้วพระเจ้าก็สำแดงแก่เขาว่าโอ้นี่ไงคือพระมาสีหาเธอก็กล่าวสรรเสริญพระเจ้าแล้วก็ขอบคุณพระเจ้าและหลังจากนั้นมารีโยเซฟเมื่อทำตามบัญญัติต่างๆเสร็จแล้วจึงกลับไปยังนาซาเรตโดยปกติเมื่อคนมาที่เยรูซาเล็มใช่ไหม เพื่อจะชำระตัวให้สะอาดเขาก็จะเข้าไปในพระวิหารแล้วก็พระมารดาก็รับการชำระให้สะอาดแล้วก็บุตรก็ถวายแด่พระเจ้าก็นี่คือสิ่งที่มารีและโยเซฟทำสังเกตว่าเขาเนี่ยแม้เป็นคนจนแต่เขาเป็นคนจนที่ยำเกรงพระเจ้าแล้วทำตามกฎเกณฑ์ของพระเจ้าทุกอย่างแล้วพวกเขาก็กลับไปนาซาเรตแล้วก็อยู่ที่นั่นดังนั้นพระเยซูเติบโตขึ้นที่นั่นจึงเรียกว่าพระเยซูชาวนาซาเรต มีคนถามพระเยซูอาชีพอะไร ช่างไม้ไม่ใช่เป็นชาวนาชาวนาซาเรต แล้วก็พระคัมภีร์บอกว่าพระองค์ได้เจริญวัยขึ้นเต็มเปี่ยมด้วยสติปัญญาและพระคุณของพระเจ้าก็อยู่กับพระองค์ดังนั้นพระเยซูเนี่ยสุขภาพแข็งแรงและมีสติปัญญาที่ดีการดูแลสุขภาพก็เป็นการถวายเกียรติแด่พระเจ้าอย่างหนึ่งด้วย อย่าลืมออกกำลังกายสิบสองปีต่อมาในทุกๆปีมารีกับโยเซฟก็จะขึ้นไปยังกรุงเยรูซาเล็มในเทศกาลปัสกาคนยิวเนี่ยจะขึ้นไปที่เยรูซาเล็มปกติสามครั้งนะครับในสามเทศกาลแต่ว่าถ้า ไม่ไหวจริงๆเนี่ยก็มักจะไปอย่างน้อยหนึ่งครั้งนะคือเทศกาลสำคัญที่สุดคือปัสกา แล้วมารีโยเซฟก็ไปทุกปี เพื่อไปร่วมเทศกาลปัสการะลึกถึงการที่คนอิสราเอลออกจากการเป็นทาสในอียิปต์ทีนี้ก็พาพระกุมารเยซูหนุ่มน้อยเยซูมาด้วยนะอายุสิบสองแล้วนะครับก็ขึ้นไปร่วมกับพวกเขาด้วย แล้วก็เมื่ออยู่ครบเทศกาลแล้วก็กลับแต่ว่าพระเยซูยังคงค้างอยู่ในเยรูซาเล็มแต่ว่าบิดามารดาไม่รู้พอไม่รู้เสร็จก็เลยเดินทางกลับเข้ามากันเป็นขบวนแล้วก็กลับไปก็คิดว่าสองคนก็คิดว่าอยู่ในหมู่ญาติพี่น้องมั้งแล้วปรากฏว่าพอสักพักไม่ไม่เจอก็ ก็เลยย้อนกลับมาดูหาตามที่ต่างๆไม่พบแล้วก็ในที่สุดหามาได้สามวันก็พบ พระเยซูอยู่ในพระวิหารท่ามกลางพวกธรรมจารย์กำลังฟังแล้วก็ไต่ถามพวกธรรมจารย์พวกบรรดาผู้นำศาสนาผู้มีความรู้เหล่านั้นอยู่ถ้าบิดามารดาหาพระเยซูไม่พบ มาก็มาหาในเยรูซาเล็มบอกว่าพบเจอในสนามแข่งม้า <laughs> หรือว่าสนามกีฬาหรือสนามคงอีกเรื่องเนาะแต่สังเกตพระเยซูหัวใจของพระองค์อยู่ที่เนี้ย ทำไมถึงอยู่ที่นี่จริงๆบิดามารดาน่าจะเดาออกตั้งแต่แรก พระเยซูไม่ไปที่อื่นหรอกมีอยู่ที่เดียวที่อยากจะไป แล้วก็ พวกบรรดาธรรมจารย์เนี่ยก็ได้พูดคุยคือถ้าเด็กอายุต่ำกว่าสิบสองเนี่ยจะถือว่า ยังแบบว่าเป็นเด็กมากๆดังนั้นจะไม่มีสิทธิ์ที่จะไม่นับเป็นคนประมาณนี้ <laughs> ยังจะไม่จะไม่มีสิทธิ์ทางสังคมจะไม่มีสิทธิ์มาซักถามอะไรใน ในการพูดคุยสนทนาธรรมได้แต่พอดีพระเยซูอายุสิบสองแล้วจึงมีสิทธิ์พูดคุยทักถามซักถามถามไปตอบมาอะไรต่างๆเนี่ยคนทั้งหลายก็ประหลาดใจในคำตอบของพระเยซูสังเกตว่าในคราวนี้เนี่ยไม่ใช่พระเยซูสอนนะครับแต่ว่าพระเยซูพูดคุยสนทนาคือมีคนถามว่าไอ้สิ่งนี้เราคิดว่าโมเสสเขาทำยังไงเราคิดว่าเอลียาจะเป็นอย่างนั้นหรือไม่เนี่ยสอบเปิดตั้งประเด็นอภิปรายกันแล้วก็พระเยซูก็พูดเสนอแค่นั้นไม่ใช่การสอนนะครับนี่ไม่ใช่การสอนในพระวิหารแล้วพอพระเยซูตอบพวกเขาก็ประหลาดใจโอ้โหซึ่งปกติแล้วเด็กส่วนใหญ่จะไม่ทำเช่นนั้นนะครับแต่เนื่องจากพระเยซูมีวัยที่จะทำอย่างนั้นได้ก็เลยทำเช่นนั้นคำถามและคำตอบของพระเยซูทำให้บรรดาผู้มีความรู้พวกอาจารย์ทั้งหลายเนี่ยประหลาดใจเพราะว่าเด็กวัยรุ่นขนาดนี้เนี่ยไม่น่าจะรู้เรื่องพระคำของพระเจ้ามากขนาดนี้ สังเกตว่าพระเยซูกำลังเตรียมตัวเอง รู้ว่าในที่สุดจะต้องเลือกสาวกสั่งสอนสาวกแล้วเสด็จไปที่เยรูซาเล็มแล้วก็ถูกฆ่าตายเพื่อไถ่บาปมนุษย์สิ่งที่พระองค์ทรงทำอย่างหนึ่งในการเตรียมตัวนั้นคือการ รู้จักพระคำของพระเจ้าไม่ใช่บอกไม่เป็นไรเป็นพระบุตรของพระเจ้ามีฤทธิ์เดชไม่ใช่ไม่ใช่ อันนั้นด้วยต้องทำอีกอย่างก็คือเตรียมตัวดังนั้นดังนั้นในการเตรียมตัวที่จะปฏิบัติรับใช้พระเจ้าอาจจะเราจะเตรียมฝึกเทศนาเตรียมการบริหารเตรียมเล่นกีตาร์ฝึกอะไรก็ดีมากๆแต่อย่างหนึ่งที่เลียนแบบพระเยซูได้แล้วควรจะทำอย่างนี้คือการ เป็นผู้เชี่ยวชาญในพระคำของพระเจ้า บุคคลผู้สนใจในพระวจนะของพระเจ้าจะพบของดีแล้วพอมารีโยเซฟเจอก็เลยบอกว่าลูกเอ๋ยทำไมทำกับเราอย่างนี้ดูสิพ่อแม่หาเจ้าไปทั่วเนี่ยเลยทุกข์ใจมาก แล้วพระเยซูตอบว่าพ่อแม่ตามหาลูกทำไม พ่อแม่ไม่รู้ว่าลูกต้องอยู่ในพระนิเวศของพระบิดาคำถามนี้เนี่ย ดูตามไวยากรณ์ไม่ได้เป็นทางลบนะครับไม่ใช่เป็นการตำหนิทำไมมาหาทำไมไม่ใช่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 อย่างนั้นนะฮะไม่ใช่ เป็นการเป็นการอธิบาย ประโยคที่จะเน้นคือประโยคข้างหลังต่างหากนะก็คือว่าว่า จริงๆแล้วฉันเนี่ยควรที่จะอยู่ในพระนิเวศของพระบิดาของฉัน พ่อแม่ก็เลยงงๆพูดอะไรวะไม่ค่อยเข้าใจ <laughs> มีภรรยาไม่เข้าใจในคำพูดนั้นแล้วก็แล้วแล้วก็บิดามารดาก็เลยพาพระเยซูกลับ แต่พระเยซูเนี่ยพระบุตรของพระเจ้าจำเป็นต้องอยู่ในพระวิหารนะ บิดามารดาบอก ดีดีแล้วลูกที่จะแสวงหาพระเจ้าแต่กลับบ้านกัน แล้วพระเยซูทำไงครับ เชื่อฟังสิทธิอำนาจนั้นนะครับดังนั้นไม่ใช่ว่าอืมฉันเนี่ยใหญ่แค่ไหนนะดังนั้นไม่ใช่พระเยซูเป็นแบบอย่างพระองค์เชื่อฟังแล้วก็กลับไปกับพ่อแม่ไปที่นาซาเรตพระองค์ทรงยอมเชื่อฟังเขาทั้งสอง แล้วมารดามารีก็เก็บเรื่องนี้เอาไว้ในใจจะยังไงต่อไปนะ แล้วก็ ในข้อที่ห้าสิบสอง มีประโยชน์มากสำหรับเราพระเยซูจำเริญขึ้นด้านสติปัญญาและด้านร่างกายเป็นที่ชอบจำเพาะพระพักตร์ของพระเจ้าและต่อคนทั้งหลายด้วย ในการพัฒนาชีวิตของเราแล้วก็ลูกๆของเราด้วยนะครับสิ่งที่ควรทำก็คือว่าดูแลเอาใจใส่สุขภาพของเขานะทั้งร่างกายแล้วก็ดูแลสติปัญญาแน่นอนสติปัญญานี้ย่อมครอบคลุมเรื่องสติปัญญาในทางของพระเจ้าแล้วก็ รวมถึงสติปัญญาในการดำเนินชีวิตทั้งหลาย แล้วก็อีกอันหนึ่งที่พระเยซูเป็นตัวอย่างที่ดีมากก็คือว่า ดำเนินชีวิตที่พระเจ้าพอพระทัยและ คนอื่นพอพระทัยให้เป็นที่ชอบใจของคนอื่นด้วยที่ชอบใจคนอื่นไม่ได้หมายถึงไปแจกตังค์เพราะไม่ค่อยมีตังค์ใช่ไหมแต่คงจะหมายถึงเป็นการแสดงความมีน้ำใจความรักความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กับคนอื่นเป็นแน่นะครับ ดังนั้นสิ่งนี้ก็ควรจะมีในในเราแล้วก็ปลูกฝังลูกหลานของเราไปในทางนี้สรุปพระเยซูเติบโตเจริญขึ้นดีทั้งในฝ่ายวิญญาณและก็ในฝ่ายร่างกายสติปัญญาจิตใจ